สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้ม เปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็นยายน้องเนย ลกก้าแล้วก็หน้าติดๆกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยลกก้าพากันลกก้า เขาเจ้าก็ใกล้อยากแล้วแหละหน้าใกล้เถียงนาน้อยเฮานี่แหละ สวัสดีครับ สบายดี เสื้อบางครั้งมันเป็นนั่นผ้าเช็ดเถียงบ่ลูกคานไปคานมาจนเสื้อดำเบิดพี่น้องเอ้ย แน่แดดส่องใส่บางครั้งซ้ำไปคานไปทางผู้เร็ว คานไปผู้เร็ว คานเลาะอยู่แถวเถียงแล้วอยู่กับแม่เด้ กับแม่ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับเร็ว ได้อีหยังอะนะว้ายบ่ได้เด้อลูก เปลือกมะขอเขาเอื่อยกินมะขอนี่ หันหน่อย ปะ ปะลงทุ่งนาปะ ปะไปหาเอื้อยปะ ไปบ่ คานมาเร็ว เอาขนมไปให้เอื้อยกินอยู่ทุ่งนา ขนมที่คุณยายซื้อให้ มือไปมุกดาหารแหละพี่น้องเฮาก็สิมาแกะ ที่จริงบ่ได้แกะไปแล้วเมื่อคืน <laughs> แกะลองชิมมึงดูเพิ่นว่าเฮาก็สิมาแกะ ไปให้เด็กๆชิม แต่ว่าตัวนั้นน่ะกินแล้ว เบิ่ง ให้แม่แกะก่อน เดี๋ยวไปให้เอื้อยมาหามถือไปทางไปให้เอื้อยเด้อกระปิดนี่มันหนัก ขนมขาไก่ มีหยังก็แบ่งปันกันกินเบิดหั่นแหละ พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าเด็กๆสิบ่ได้กินได้กินเบิดทุกอย่างหั่นแหละพี่น้องเอ้ยโอวัลตินก็ให้ส่งมื้อละซองมื้อละซอง นี่ก็แบ่งใส่ถุงยาง ให้กินอยู่ทุ่งนา ห้ามหน่อยยังกินบ่ได้ลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ให้ทุกคนลงกินทุ่งนา ลูกกะ จังใดก็ขอบคุณคุณยายหลายเด้อ เบิ่งเบิ่งอิหยังจิกหัวลูก ขอบคุณครับคุณยาย ซื้อเอาได้ให้เด็กๆกินกินนำกันนั่นแหละ โอ้ยผ้านี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งผ้าหน่อยนี่มันสิบาดเลยแหละ เพิ่นย่านถึกตาเพิ่น สบายดีอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องสบายดีครับ สบายดีปะลุง นี่ได้ขนมมาแล้วพี่น้องเลยแบ่งไว้กินหลายมื้อ อันนี้ไว้ให้ซุมเพิ่นลงไปกินอยู่ทุ่งนาสวัสดีครับขอบคุณคุณยายครับ ซื้อขนมให้แต่บางครั้งยังกินบ่ได้ ติดไว้ก่อน อันนี้กำลังสิลงทุ่งนาพี่น้องเลย เอาก่อนมันหอด แต่ก็มาแจ้งข่าวดี ได้รับข่าวดีวันนี้ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ ครอบครัวเฮาแล้วก็เด็กๆเบิดสุขุสุคนหั่นแหละพี่น้องเลย เด็กน้อย พี่สาวคนสวยทางฝั่งไทย รถเขาเจ้าว่า เพิ่นฝากเงินมาให้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้เป็นจำนวนเงินอยู่เท่าไหร่เนาะ เบิ่งแม่นับเบิ่งก่อน ได้เวลาเอาไปให้ เด็กๆแล้ว เบิ่งเบิ่งหนึ่งพัน อันนี้บ่แม่นแต่ของอันเฮาผู้เดียวพี่น้องให้เด็กๆนำ มาลุ้นนำกันว่าสิได้คนละเท่าใดเนาะ จำนวนเงิน สองพัน บาทนี่ โอ้ลูกเขาจะ เบิ่งเบิ่ง ถามกันลูก ครบอยู่บ่นี่ พอดาบอกว่าเงินในถุงเด้อว่าซั่น เพิ่นฝากมา ทางบ่ดาว เออครบอยู่ <laughs> พอดีไปแตกเอาเงินหน่อยมาหน่อย เพิ่นฝากมาเมื่อวาน สองพัน บาท บอกว่าให้รางวัลเด็กๆขยันทำ ทำงานซอยพอดาวแม่น้ำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย จำนวนเงิน สองพัน บาท ของน้องธันวานะเท่าไรลูก เขามาห้ามเท่าไรในนี่นี่ เขามาห้ามกับมี่แล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาไปให้เด็กๆกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้คนละเท่าไรติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เพิ่นคือสิดีใจอยู่เพิ่นบ่ฮู้เด้ บ่ฮู้ล่วงหน้าห้ามบ่ได้บอกไว้ ไปถามเพิ่นว่าได้กล้าจักมัด เนาะ อืมฮ้อนดิพี่น้องฮ้อนๆเอาๆมื้อนี้ ไปลงไปทุ่งนามาห้ามถือเอาลูกถุงขนมนี่ถือเอาเต้ถือเอาข้างใด ข้างใดเออจับเอา เทแขนลูกซุกเทแขน <laughs> ยิ้มหนีเลย บ่ถือบ่ มาฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเลยดิไป แม่เอาเงินใส่ถุงก่อน ถือเอา ถือถือให้แน่นี่ถือให้แน่ ถือไปให้เอื้อยเอื้อยเด้อเอื้อยอยากเด้อนี่ บ่ถือมานี่ อ่ะถือถือถือแล้ว นี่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 ฮะถือนี่จับเอาเออจับมา บ่ถือบ่ไปให้บ่ให้เขากินบ่ หมักโม่ พาพี่น้องมาเบิ่งหมักโม่ก่อนก่อนสิไป เริ่มหน่วยใหญ่แล้วปะลุงคันมันเป็ดบ่กินวะนะโอ้ย เป็นหมากลายหมากแล้วนี่นะเป็ดกิน ก็เหลือเป็ดกินอยู่หมากหนึ่งสองหมากนี่ละปะลุงเอ้ย นี่ หมากนี่เหลืออยู่หมากนี่นะ เด้ มันหักหน่วยบิดหน่วยเบี้ยวโม่บักฮัม โม่บักฮัมน้อย มันสุกแม่จะใส่กินบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้ ปลูกตามธรรมชาตินี่เลย เป็ดน้อยลอยน้ำโอ้ยเป็ดขาวโอ้ยมันเป็ดน้อย เราก็บ่ถือกัน ต้นมะฮุ่งก็เหี่ยวแล้วฝนบ่ตกใส่ บักแตงกำลังเป็นหมาก เป็นหมากเนาะ พร้อมไหมยัง พร้อมไปหรือยัง ผู้ใดหอยขนมใส่แขน ไป อีปุ้ย สบายดี ลูกมึงน่ะให้คนอื่นไปแล้วเหลือตัวเดียว บ่ต้องคิดฮอดมาแล้วลูกมึงน่ะ มาจะปุ้ย ไป ไปดูตรงหน้าไป ดูตรงหน้าไป พร้อมไหมยัง ยังแดดก็ดอกพี่น้องเอ้ยว่าสิพาไปลงยังแดดอยู่ คำจักหน่อยซะก่อน ยายน้องเนยก็พอน้องหลีไปรถลูกการับจ้าง ลงมาหอดทงหน้าเลยพี่น้องขนมกับพากันกินแล้ว ฮะมันลงมาส่งขนมเป็นได้เลยแซ่บบ่ ถามใหม่แล้วบาดนี้ ถ้าแล้วมันกดบ่ติด น้องเนยจักมัด น้องเนยจักมัด
อืมได้ สิบสามมัด
ไอ้สิสามารถสบายดีก่อน
สวัสดีป่าดุงอ้าว
นี่
สวัสดีป่าดุง
เอออ่ะมาหาสบายดี ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีเออ มื้อนี้มาหามา ลงมาตะกร้าเด้อป้าลุงน้องดีได้จักมัดถามใหม่ เก้าแปดมัดน้องไอ้ชาได้จักมัด
สาม
สิบสาม ถ้าแม่ได้จักมัด ถ้าแม่ได้สามสิบเอ็ดมัดพี่น้อง อืม น้อยลูกเก่งหลาย อ่ะ บอเอาตัวนั้นมา โอ้ยพาพี่น้องเอาไปทั่วงวง มื้อนี้ก็จะมาให้รางวัลคนขยัน
ไม่นั่ง บักดิโดมันเลียปากบักหำ
หืม
บักดิโดเลียปากบักหำ
มื้อนี้เด็กๆแม่ได้รับข่าวดีพี่น้องเอ้ย
รับข่าวดีบ่มื้อนี้
จากพี่สาวคนสวยทางฝั่งไทย
ขอบคุณหลายๆเด้อ เพิ่นให้ผู้เท่าใดน้อ
คนละเท่าไหร่
หึน้องเนยเอาเท่าใด
น้องเนยสิเอาเท่าไหร่
มาจ้ะ
บ่จัก น้องลีสิเอาเท่าไหร่
โอ้โห
บ่ฮู้
บ่ได้เอาเบิดคะแนนน่ะบ่มีไผฮู้
เออหันหน่อยเอาเบิดแค่นั้นน่ะ ให้ทำแม่ก่อน
เท่าใด สองสองสอง
เขาทำแม่ได้จักมัดก็แม่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดมัดพี่น้อง งามอยู่บ่นี่นะเนาะมันหักหยาเนาะ
เลือกเอา
พูดอะไร
คนละสอง ไปสามสิบเอ็ดมัด
สองร้อย อ้าว
ถ้าแม่ได้สองร้อยจากพี่สาวคน
สองร้อย
สบายดีพี่น้องลำให้รวยอยู่ดีไม่แห้งสาธุเลยคือลอยเถาพันเถาเด้อสาธุ
สวย รางวัลคนขยัน <laughs> ดำหน้า อ่า
พูดไปก่อน
โอ้ย
ไปบ้านนี้ น้องเนย
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณนะจ้า
ขอบคุณเด้อจ้า
ป้าคนสวย
ขอบคุณเด้อจ้าป้าคนสวย
ยังอีกบัดนี้
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า
โดย
โอ้ยแบบ
ฮักออกใครแล้วนะ ยังดีเศร้าบาท
ได้บ่งาม เบิดละบ่มีเงินน้อยละ
เพราะเวลาจะเงินแตกกัน น้องดีก็น้องราชา
เอาเลย
คนละสองร้อย
ดี เอากับน้องชาคนละสองร้อย
ขอบคุณเด้อจ้าคุณป้าคนสวย
จ้า
ขอให้คุณป้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า เพิ่นก็ฝากมาให้ทุกๆปี
เหลือพันสอง
เหลืออยู่พันสองเป็นของน้องธันวา
เอ๊ะ ได้บ้านยอง
นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปแตกบ่
ไม่แตก
เราดีมีเงินหน่อยบ่แตกให้น้องเฮ้ย
เงินหน่อยอยู่
ถ้าคือมันเอามาเดี๋ยวร้อยเดียว
เราเดียวกับทอนมาอะไรก็ไปแตกกันเอง
อืม
ไม่ได้กันทอนเอาให้
เออวันแรกวันแรกจะไปแตก มีเงินหน่อย
เก็บไว้เออเก็บไว้ให้ไปหน่อย
ใช้เบิ่งดู เขามาหำ
ผมทำหน่อย
เขามาหำน่ะพันสองไว้ซื้อนม
อืม
เขามาหำขอบคุณพี่หลายๆเด้อลำรวยลำรวยเด้อที่ซอยเรือ เขามาเนาะ อยู่ดีไม่แห้งลำรวยกว่าเก่า
อืม อืม
อืม ดีครับ เก็บภาพบรรยากาศในเพียงสมีเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องพอกันคลิปนะ